暗闇迷い込み手探りで謎解き行き先見えずに立ち止まる時 And you and me yes 気持ち分かち合う世界に導き I feel the beat 歩き出してこう yeah いつだって信じ合って手をつないで。
เฮ้ย ดี จี Today เรายังไม่ทำเลยไม่ใช่เหรอ อีกสองวันต้องส่งกันแล้วนี่
เออว่ะเชี่ยลืมเลยเอากับแม่งสั่งงานไว้
อ้าว แล้วเราจะทำอะไรกันเพื่อน
ทำอะไรแปลกใหม่ดูดีไหมอ่ะดีกีล่าท้าผีไป
เออเออไอ้เหี้ย กูว่าน่าสนใจว่ะ
อ๋อได้ข่าวว่ามีป่าแถบละแวกในสุรินทร์เนี่ยมีคนหายบ่อย
แล้วมันไกลหรือเปล่า
เออเอานี้แม่งแหละไอ้เหี้ยเวลามันไม่มีแล้ว
งั้นไปเลยไหมคืนนี้แม่งจะได้รีบถ่าย มัวแต่คุยกันแต่งานก็ไม่เสร็จอีก
เออ ไปก็ไปมา
เฮ้ยบอกด้วยบอกด้วยวะ
เอ้ยมึงมึงผิดคิวละมึงออกก่อน
นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับรายการ ดี จี Today นะครับโอ้โห นี่เราก็มาถึงป่า ที่น่ากลัวที่สุดที่เราตามมา เฮ้ย เสียงอะไรวะ มาเอาใหม่เมื่อกี้แม่ง
ได้ได้ได้
มีเสียงอะไรไม่รู้
เอานะ
โอเคเอาใหม่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการ ดี จี
Today นะครับ
ผมวันนี้ก็จะมา ล่าท้าในป่าที่น่ากลัวที่สุด
นะครับ
นี่นะครับ เป็นป่าที่เขาว่ากันว่าติดหนึ่งในสิบ ไม่ไม่สิ ติดหนึ่งในสาม
มึงคิดว่าป่าตรงนี้มันจะมีอะไรมาแดกเราปะวะ
มีเสือสมิงแน่นอนป่าทรงนี้
เฮ้ย มาทำหาอะไรแถวนี้
ครับพี่
มาทำหาอะไร
เออ ผมมาถ่ายโปรเจกต์ส่งงานครูครับ
โปรเจกต์ส่งงาน
ครับ
แต่ที่มึงรู้ว่าทุกคนแม่งก็มาที่นี่แล้วแม่งก็หายกัน มาทำหาอะไร มาทำส้นตีนอะไร ถ่ายรายการ
ใช่ครับพี่
มันก็เห็นอยู่ว่าแม่งอันตราย
อ้าวพี่แล้วพี่มาทำอะไรแถวเนี้ย
เออ ที่กูมาที่นี่ก็เพราะว่าเห็นพวกมึงอะขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งหลายคัน ไอ้หาเป็นใครก็สงสัยก็เลยได้เดินมา อยากรู้เฉยว่าพวกมึงมาทำอะไร ก็ถ้ามึงรู้แล้วว่าเนี่ยแหละมันอันตรายพวกมึงควรจะออกไปเลยตอนนี้ จะถือว่ากูไม่เตือน เก็บของควายๆของพวกมึงก็ออกไปซะ
ได้พี่เดี๋ยวผมเก็บของแล้วก็กลับกันเลย
ก็ฟังง่ายนี่หว่า
ครับผม เชี่ย ไม่เอาไงดีวะ
โอ้แม่งพูดแรงชิบหายพูดดีไม่เป็นหรอ
เนี่ย
กลับไหม
ดุจัดเลยว่ะ
เฮีย
แต่พรุ่งนี้ก็ต้องส่งงานแล้วนะ จะดีเหรอ
จะแอบถ่ายปะล่ะ
เออ
เอาไปละ
จะช่างช่างหัวมัน
มันแป๊บเดียวแค่ถ่ายไม่ทีไม่กี่นาทีอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เออไม่ต้องส่งในโลนั่นหรอก
บิดแม่งเลยเฮียไม่ต้องไปแคร์
เออไม่ต้องแคร์หรอก
เฮียต้องส่งแล้วเนี่ย
เออแป๊บเดียวเองนะแค่สี่สี่ห้านาทีเอง
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายแป๊บแป๊บแป๊บส่งได้คะแนนละ
เอาไหม ไปไหม
เอา
เออ
เออ
ไปต่อเลยนะ
เอาดิ เอาไหมบิ๊ก
เอาต่อเลย
เอาเอา
เออดีมาก
ไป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 
บิดแม่งเลยห้ามกูเหรอยิ่งห้ามกูยิ่งโย
ป่านี้มันก็น่ากลัวเลย
เจอกู
ดูดิ
อาจจะเจอ
ไม่อยู่ตรงนี้แล้วเหม็นชิบหาย
แล้วถ้าเหยียบกับระเบิดเนี่ยเขมรเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ตายกันหมด
บันไดสวรรค์เหรอวะหรือว่าตรงนี้เขาเขาตายกันตรงนี้แบบโดดตรงนี้ตายเนี่ยนะ
ไม่มีเชือก
ไม่จะโดดตรงนี้ตายถ้าตายอย่างนี้ก็ติงตองไปหรือเปล่าไม่ดี
เฮ้ยทำไม มันดูเก่าจังวะมันขนาดนี้เลยเหรอ
ป่ามันเก่าป่ามันล้าง
อ๋อป่ามัน
น้ำมันล้างตรงนั้นอ่ะ
ยุคมันมันอยู่ยุคคนอีสานอะ น่าจะสมัยนั้นแหละ
ที่อีสานพ่อมึง
ไม่แรงเหรอ
เออมึงเล่นแรงจังวะ
อะไร
คนอีสาน
เพื่ออะไร
มึงคนใส
กูคนลาว
หมูเอ้ย อุ้ย นี่
ลงไปตรงนี้จริงเหรอ
เอาไงดีวะ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
มีบางอย่างแปลกๆกูมาเชื่อรองเท้าแบบ
อะไร
โอ้ เฮ้ยเจ้าหนู
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
กูปวดเยี่ยวอ่ะ
โอ้มึงมาปวดอะไรเวลานี้เขาจะถ่ายหนังกัน
เดี๋ยวไปรีบไปไปไปไหนกันไปไปเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อนนะ
ให้กูเป็นเพื่อนไหม
มึงลองเจอนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเยี่ยวคนเดียว
อ่า
โอเค
หำกูใหญ่เกิน
โห
โอเค
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเลยเดี๋ยวนี้แหละ
รีบมานะ
โอเคโอเคครับ
รีบมานะ
ไปเดี๋ยวกูลองตรงนี้แหละ
เออ
เออเออ
เดินดีๆลองสะดุดรัก
เยี่ยวก่อนกู
กลับไปทางมันดีกว่า
ไปนานจังวะ
นานยังวะ
โอ้ยกูอยากกลับแล้วเนี่ย
ไป
ร้อนก็ร้อน
เหม็นก็เหม็นที่เนี่ย
ยุงก็กัดอีก
งูกัดจู่มันแล้วบอกเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
จะบอกนะมาโดนงูกัดจูอะ
เฮ้ย
ไม่ดีแล้วไปไปดูก่อนไหมอ่ะ
ไปดูปะ
ไปดูเหรอ
เฮ้ย
ไปดู
เด็ก
เฮ้ย เชี่ยแม่งต้องกดโทรหาตำรวจแล้ววะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีสัญญาณนี่ไอ้สัส
บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่ไปไปโทรหาตำรวจดิ
เหี้ยมันไม่มีสัญญาณไอ้สัส
วิโทรดิวะ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยพวกมึง อยู่ดูเพื่อนไว้เหี้ยดูกูตามเอง
มันไปแล้ว
เดี๋ยว รอก่อนเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูบอกแล้วไอ้เหี้ย กูบอกแล้วว่าอย่าเข้ามา
ไปรู้ไหมว่ามันจะเกิดแบบเนี้ย
แม่งเพื่อนตายเหี้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้สารกูไม่ไม่ไหวแล้วกูอยากกลับบ้าน
กลับไปดิ อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เจ้า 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 เฮ้ยทำอะไรกับเพื่อนกูวะ เจ้า
กูไม่ไหวแล้วเฮียอยากกลับบ้านเนาะ เฮ้ยไอ้ต้น เฮ้ยเฮียกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
มึงทำอย่างนี้ทำไมวะไอ้เหี้ย
อยากรู้เหรอ
ตัวของทีนั้นเดิมทีแล้วเป็นคนที่ชอบเสพความรุนแรงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพวกหนังฆาตกรรม หรือว่าคลิปการฆ่าแบบโหดๆ ซึ่งทำให้ตัวเขานั้นซึมซับความโหดร้ายมาจากสิ่งที่เขาดูในทุกๆวัน จึงทำให้เขาอยากจะทำหนังฆาตกรรมจากเรื่องจริงขึ้นมา โดยล่อเพื่อนของเขาไปถ่ายทำรายการสักอย่างในป่า แล้วหวังจะลอบฆ่า <laughs> นี่มึงเสียสติจนฆ่าเพื่อนตัวเองเลยหรือไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เชียโรนเอ้ยมึงทำแผนกูพังไอ้ห่าเอ้ยรู้ไหมว่ากูกว่าจะคิดได้มันยากขนาดไหนอะฮะ ไอ้ลูกหมามึงมาดิ เข้ามาดิสัตว์
ไม่ สัตว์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 
I'm bad and I'm sweet. Your dad, he wants a piece. Baby, I don't even effing curse. I got candy like my grandma's purse. You can't stand me. I'll be getting on your nerves, and your man, he likes me I overheard. Yeah. Get down on your knees like and say yes, please. I got something deep in my closet. If you're a good boy, then baby you got it. I'm not
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับที่มาดูหนังเรา
being
มีอีกหนังหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ หนังไข่